สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินเดียอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี สามหนึ่งห้า เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินเดียมีคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลสันสกฤตโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสภาวัฒนธรรมสัมพันธ์แห่งอินเดียในฐานะที่ทรงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการใช้ภาษาสันสกฤตและจะทรงเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐอินเดียร่วมกับศูนย์ความร่วมมือระหว่างประเทศของสาธารณรัฐอินเดียจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบ เจ็ดสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอินเดียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางศาสนา ประวัติศาสตร์และโบราณคดี รวมทั้งการดำเนินงานของคณะชีววิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัย North Eastern Hill วิทยาเขตชิลลอง อันหนึ่งจะทรงพบกับนายประนับมุขเคอจี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดีย และนายโมฮัมหมัด ฮามิด อันซารี รองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดีย เครื่องบินใช้เวลาบินประมาณ สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาที ถึงท่าอากาศยานนานาชาติอินทิราคานธี สาธารณรัฐอินเดีย ในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที นายใจทีพมาซุมดา อธิบดีกรมภูมิภาคใต้ นายอภิเษกชุกลา รองอธิบดีกรมพิธีการทูต นายชลิตมานิตยกุล เอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลีและภริยา นาวาเอกสิทธิชัยต่างใจ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาการผู้ช่วยทูตทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี นาวาอากาศเอกสุรสิทธิ์กิจจาธร ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และรองผู้ช่วยทูตทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ได้มีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมลีลาพาเลสนิวเดลีที่ประทับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดีย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแล้ว โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงอย่างท่าอากาศยานนาริตะประเทศญี่ปุ่น โดยมีนายบรรสารบุญนาค เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา ผู้ช่วยทูตทหารทั้งสามเหล่าทัพ และรักษาการรองผู้ช่วยทูตทหารไทย ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังโรงแรมอิมพีเรียลกรุงโตเกียว ซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับ โดยมีนายภควัฒน์ตันสกุล อัครราชทูตณกรุงโตเกียว ประธานและผู้จัดการทั่วไปโรงแรมอิมพีเรียล พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและคู่สมรส เฝ้ารับเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังอาคารใหม่สวนอัมพรในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับประทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน เจ็ด คน มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับประทานปริญญาบัตรรวมจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คน มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชน เปิดการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และเปิดอีกสองวิทยาเขต ได้แก่วิทยาเขตวัชรพล ตั้งอยู่จังหวัดปทุมธานี และวิทยาเขตบุรีรัมย์ ตั้งอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันเปิดสอนระดับปริญญาเอก ห้า หลักสูตร ปริญญาโท หก หลักสูตร และปริญญาตรี สิบ คณะ โอกาสนี้ประธานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าการศึกษาในมหาวิทยาลัยล้วนมีความมุ่งหมายที่จะปลูกฝังความเจริญพร้อมทุกด้านให้มีขึ้นในตัวบุคคล อย่างน้อยก็ให้มีคุณสมบัติสำคัญสองประการ คือมีความรู้ในวิทยาการขั้นสูง สาขาใดสาขาหนึ่ง หรือหลายสาขาตามความถนัด กับมีสติปัญญาความคิด พิจารณาด้วยความมีเหตุผล และความสุจริตยุติธรรม อันถือได้ว่าเป็นรากฐานสำคัญในการดำรงตนของบุคคลให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงได้ ดังนั้นท่านทั้งหลายต่างสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้ว ถือได้ว่าเป็นผู้เข้าใจชัดเจนถึงความมุ่งหมายดังกล่าว ดังนั้นจึงควรตระหนักถึงการนำวิชาความรู้และสติปัญญาที่ได้รับการศึกษาอบรมมาไปปฏิบัติใช้พัฒนาชีวิตและอาชีพการงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันหมั่นเพียร และมีความคิดพิจารณาไตร่ตรองให้บังเกิดผลดีแก่ตนเอง แก่สังคม ตลอดถึงความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ หวังว่าบัณฑิตทุกคนจะได้พยายามฝึกฝนอบรมตนให้ถึงพร้อมด้วยความประพฤติดีปฏิบัติชอบดังที่กล่าวมาให้บรรลุผลสำเร็จที่สมบูรณ์ตามความมุ่งหมายทุกประการ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร โดยพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ในงานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าและฉันเพลมีการประโคมย่ำยามในเวลา หกนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากำหนดร้อยวัน การสวดพระอภิธรรมในปัจจุบันมีสองแบบได้แก่แบบทั่วไปใช้สวดในงานบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแก่ผู้วายชนที่เป็นบุคคลธรรมดา และแบบทำนองหลวงใช้สวดเฉพาะในงานพระราชพิธีพระบรมศพพระศพและพิธีศพในพระบรมราชานุเคราะห์ ทั้งนี้การสวดทำนองหลวงและการประโคมย่ำยามในงานพระราชพิธีพระบรมศพหรือพระศพตามโบราณราชประเพณีไทยนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้เตรียมขึ้นบัญชีรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติเป็นการเร่งด่วนเพื่อเป็นการปกป้องรักษามรดกภูมิปัญญาของไทยที่มีการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ จากนั้นจะรวบรวมข้อมูลพร้อมศึกษาเปรียบเทียบเกี่ยวกับการเสนอขึ้นบัญชีรายการมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก คาดว่าจะสามารถเสนอต่อยูเนสโกได้เร็วที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปประทานถุงยังชีพแก่ราษฎรและประทานอุปกรณ์กีฬาแก่โรงเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังโรงเรียนบ้านน้ำเย็นตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ในการนี้ได้ประทานถุงยังชีพจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุดแก่ราษฎรที่ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอด่านซ้าย และประทานอุปกรณ์กีฬาได้แก่ฟุตบอลตะกร้อวอลเลย์บอลแบดมินตันและตาข่ายแก่ผู้แทนนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำเย็นซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนส่วนมากมาจากบ้านน้ำเย็นและบ้านหัวนา มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน โดยปีการศึกษาที่ผ่านมานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีมีผลสอบโอเน็ตกลุ่มวิชาภาษาไทยเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นอันดับ ห้า ของประเทศ ในโอกาสนี้โปรดให้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายไปตรวจรักษาโรคทั่วไปและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ราษฎร โดยมีผู้เข้ารับบริการ ยี่สิบเอ็ด คน ส่วนมากเจ็บป่วยด้วยโรคไข้หวัด ระบบกล้ามเนื้อ เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ฤดูหนาว ในการนี้ส่งเยี่ยมผู้เจ็บป่วยจำนวน ห้า คน ซึ่งป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง ออทิสติก ต่อมไร้ท่อผิดปกติ ผมร่วงโดยไม่ทราบสาเหตุ และไหปลาร้าหักจากการคลอด จากนั้นทอดพระเนตรสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ซึ่งหน่วยงานต่างๆเข้าไปสนับสนุนอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่ชาวบ้านและนักเรียน อาทิ การทำของที่ระลึกประเพณีผีตาโขน ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นของจังหวัดเลย ส่งจำหน่ายตามสถานที่ท่องเที่ยว การส่งเสริมปลูกกาแฟทั้งพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้าบนภูเขา ซึ่งจะให้กลิ่นหอมมากยิ่งขึ้น เนื่องจากผลกาแฟจะสุกช้า ทำให้เกิดการสะสมคาเฟอีน ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า ห้าสิบ ครัวเรือน รวมทั้งการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆ ซึ่งมีปลูกมากในพื้นที่ อาทิ โดนัทข้าวเหนียวดำลืมผัว ขิงผสมน้ำผึ้งเข้มข้น น้ำพริกแจ่วดำ น้ำผักสะทอน และของที่ระลึกจากเปลือกข้าวโพด ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด และได้ประทานกำลังใจแก่ผู้เจ็บป่วย แต่ขาดโอกาสทางการรักษา และประทานความช่วยเหลือสร้างความปลาบปลื้มแก่ราษฎรและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง สำหรับพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เป็นภูเขากว่าร้อยละแปดสิบ มีประชากรจำนวน ห้าหมื่นสองพัน คน ส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ปลูกข้าวไร่ ข้าวโพด ขิง และมันสำปะหลัง องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ประถม พระพุทธเมตตา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บ่ายวันนี้ที่ทำเนียบองคมนตรี พระราชอุทยานสรานรมพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการจัดสร้าง พระสมเด็จองค์ประถม พระพุทธเมตตา ถวายเป็นราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การพิจารณาแนวทางการจัดหาผู้สนับสนุนการจัดสร้าง พระสมเด็จองค์ประถม พระพุทธเมตตาเพิ่มเติมเพื่อให้การจัดสร้างแล้วเสร็จโดยเร็ววัน เนื่องจากองค์พระมีขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า เมตร สูง สี่สิบห้า เมตร หรือสูงประมาณตึก สิบห้า ชั้น สร้างด้วยนิลรัตนะทั้งองค์ ประดิษฐานที่วัดเทพประธาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ซึ่งใช้งบประมาณมากถึง สี่ร้อยเก้า ล้านบาท และยังขาดปัจจัยอีกจำนวนมากประมาณ ร้อยล้านบาท ทั้งนี้ได้เริ่มดำเนินการตอกเสาเข็มต้นแรกเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การก่อสร้างดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และมีความก้าวหน้าเป็นลำดับ ด้วยจิตศรัทธาของประชาชนชาวไทย และพุทธศาสนิกชนในประเทศต่างๆ โดยจะสามารถหล่อฐานองค์พระได้ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และใช้เวลาหล่อองค์พระรวมทั้งเก็บรายละเอียดต่างๆประมาณ สอง ปี คาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับประชาชนผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคปัจจัยร่วมถวายเป็นพระราชกุศล ได้ที่คณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ประถมกระทรวงมหาดไทย จังหวัดต่างๆ สถานทูตไทย และสถานกงสุลในประเทศต่างๆทั่วโลก กรมประชาสัมพันธ์ วัดเทพประธาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น และร้านค้าที่มีสัญลักษณ์เคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วประเทศ หรือนำเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสอยดาว ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันอย่างต่อเนื่อง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ วันนี้ประชาชนจำนวนมากทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดต่างพร้อมใจกันเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความผาสุกของอาณาประชาราษฎร์มาตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองสิริราชสมบัติ ซึ่งทุกคนต่างอยู่ในความโศกเศร้า โดยมารอต่อแถวอย่างเป็นระเบียบตั้งแต่ช่วงเช้ามืด แม้ต้องรอเป็นเวลานานก็ไม่มีใครย่อท้อ ด้วยความตั้งใจเพื่อเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ โดยสำนักพระราชวังได้ทยอยประชาชนให้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพครั้งละร้อยถึงร้อยยี่สิบคน ซึ่งมีทั้งประชาชนที่เดินทางมาเองพร้อมกับครอบครัว และเดินทางมาเป็นหมู่คณะกับทางจังหวัด ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางโดยกระทรวงมหาดไทย อาทิจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท นครราชสีมา และนราธิวาสจังหวัดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน สำหรับประชาชนที่จะเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพทางเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานแสดงตนให้พร้อมซึ่งใช้ในการผ่านจุดคัดกรองประชาชนบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงเพื่อให้การดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วจะมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและเหล่าจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกในทุกด้านให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ซึ่งประชาชนสามารถเดินทางไปได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ที่ท้องสนามหลวงเต็นท์สิบเอ็ดฝั่งทิศเหนือ บริเวณเต็นท์มูลนิธิห้าธันวามหาราชวันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณพระราชทานและประทานอาหารมื้อกลางวันแก่ประชาชนที่เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งวันนี้เป็นข้าวซี่โครงหมูอบซอสจำนวนห้าร้อยกล่องพร้อมขนมและน้ำดื่ม ทั้งยังโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ประกอบด้วยแพทย์พยาบาลเภสัชกรเจ้าหน้าที่และหน่วยเคลื่อนย้ายออกหน่วยบริการตรวจโรคทั่วไปและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชน โดยส่วนมากขอรับการรักษาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อโรคไข้หวัดและร่างกายอ่อนเพลีย ทั้งนี้ได้โปรดให้จัดหน่วยแพทย์พระราชทานและอาหารพระราชทานทุกวันจันทร์พุธและวันศุกร์ซึ่งวันนี้เปิดให้บริการถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา รองประธานกรรมการคนที่สองมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บ่ายวันนี้ณห้องประชุมสลากกินแบ่งรัฐบาลชั้นเก้าตึกกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลสงฆ์กรุงเทพมหานครก่อนการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าผู้เข้าร่วมประชุมได้ร่วมกันกราบเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที จากนั้นศาสตราจารย์นายแพทย์วิสิทธิ์ สิทธิปรีชา รองประธานกรรมการคนที่สองมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยเป็นประธานการประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การพิจารณารับรองผล การจัดสรรเงินช่วยเหลือประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า เป็นเงิน แปดสิบ ล้านบาทดังนี้ สนับสนุนโครงการหน่วยไตเทียม มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สนับสนุนโครงการปลูกถ่ายไต สิบ โครงการ สนับสนุนวิจัยและทุนการศึกษา สนับสนุนเป็นค่ายาและค่ารักษาพยาบาล สนับสนุนเครื่องไตเทียม ระบบน้ำ และเครื่องมือแพทย์ทางการแพทย์ ตามโรงพยาบาลต่างๆ สี่สิบเจ็ด แห่ง และสำรองกองกลาง ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไต และทางเดินปัสสาวะที่ยากไร้ ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ